จุดจุดสำคัญที่จะทำให้เด็กเกิดสมรรถนะ ในการเขียนเป็นรูปเล่น แต่วิธีการ
ในตัวหลักสูตรทั้งหมดแต่เราเอามาจากอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ ก็ได้จากที่ไปอบรมมาก็นั่งคุยกับครูที่อบรมว่า เราจะเอามาใช้ในคาบไหนอย่างไรก็ได้ข้อตกลงกันว่า เหมือนในกลุ่มสมมุตินะคะในกลุ่มสาระคณิตวิทย์หรือภาษาอังกฤษหรือว่าการงานเนี่ย เราจะดึงตัวชี้วัดที่เราต้องการจะสอน มาฐานสมรรถนะนะคะดูนะคะคำว่าสมรรถนะปกติมันมีเดิมอยู่แล้วก็คือห้าข้อเอามาจากในกระบวนการเรียนรู้แต่ในเนี้ยตัวหลักก็คือนักเรียนได้ลงมือทำหมายถึงว่าเราเปลี่ยนแปลงครูผู้สอน ปกติเนี่ยเราต้องตัด ตัดบริบทเดิมของเราเนี่ยที่เป็นแค่คนบอก นะคะเป็นแค่คนบอกเราต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้หักดิบเลยเปลี่ยนตัวเองให้ได้จะต้องเป็นคนที่ให้นักเรียนฝึกให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติทำอย่างไรให้นักเรียนได้ฝึกลงมือปฏิบัติก็คือครูจะต้องเป็นผู้ที่ กระตุ้นกระตุ้นผู้เรียนเป็นไปตามฤดูกาลที่นักเรียนศึกษามาตัวที่สี่ยากขึ้นป สี่ นะคะให้เขาเปรียบเทียบเลยว่าเอาพันยางพาราจาก ที่ไหนมาถึงให้น้ำยางได้ดีผลผลิตดีเราสามารถพานักเรียนไปศึกษาก็ได้หรือเราให้ชุมชนเนี่ยมาให้ความรู้กับนักเรียนก็ได้
ชาวเสริมปัญญาคือแหล่งวิชาสร้างสรรค์เยาวชนมีความรู้คู่คุณธรรมทำนำตนและฝึกฝนให้เป็นคนดี น้ำเงินแดงรวมแรงสืบสานสมัครสมานรู้รักษามัคคีสบอักษรย่อของคนดีและเรามีคุณธรรมนำนำชีวัน ไม่เร่งรัดไม่เคร่งเครียดให้ความรู้ให้ความรักคุณครูให้ความรักทุกคน รักชาติศาสน์กษัตริย์ตราบชีวิตตนเราทุกคนมีนามว่า Sermpanya ชาว Sermpanya ทุกคนรู้หน้าที่ ชื่อที่ต้องมีรำลือระบือลือไกล สมกับเป็นแดนดินน้ำควานของไทยบัญญัติเอาไว้บนพื้นดินไทยชาว Sermpanya Sermpanya คือแหล่งวิชาสร้างสรรค์เยาวชน มีความรู้คู่คุณธรรมนำตนและฝึกฝนให้เป็นคนดี น้ำเงินแดงร่วมแรงสืบสานสมัครสมานรู้รักษามาคีสบอักษรย่อของคนดีและเรามีคุณธรรมนำนำชีวัน ไม่เร่งรัดไม่เคร่งเครียดให้ความรู้ให้ความรักคุณครูให้ความรักทุกคน รักชาติศาสน์กษัตริย์รักชีวิตตนเราทุกคนมีนามว่า Sermpanya ชาว Sermpanya ทุกคนรู้หน้าที่ ชื่อเกียรติต้องมีรำลือระบือลือไกล สมกับเป็นแดนดินน้ำควานของไทยบัญญัติเอาไว้บนพื้นดินไทยชาว Sermpanya Sermpanya คือแหล่งวิชา